ครับ โอเค เดี๋ยวเราจะขอถ่ายตรงนี้ เก็บภาพไว้ก่อนนะครับ เสร็จเรียบร้อยกับการกางเต็นท์ที่อุทยานแห่งชาติ แม่ปิง หน่วยแก่งก้อครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ แก่งน้ำและแก่งก้อ เป็นจุดที่ ผ่านเข้ามา ลึกพอสมควรครับ จาก ที่ทำการอุทยาน เข้ามาที่หน่วย แก่งก้อนี่อีกประมาณยี่สิบ ยี่สิบห้ากิโล เป็นแอ่งน้ำ มี ร้านอาหาร เป็นเรือนแพอยู่ด้านล่าง ที่เห็นนะครับ เป็นหลังคาด้านล่างนู่น นักท่องเที่ยวกำลังเริ่มทยอยเข้ามากางเต็นท์ พื้นที่ลานกางเต็นท์ กว้างขวางครับ รองรับได้ประมาณ สามสิบ เต็นท์ มีเจ้าหน้าที่มีป้ายบอกเขียนอยู่ว่ารองรับได้ สามสิบ เต็นท์ มีส่วนของที่เป็นแคร่ไม้ เป็นของเจ้าหน้าที่อุทยาน ที่รองรับนักท่องเที่ยวที่จะมากางเต็นท์ โดยใช้เต็นท์ของอุทยานครับ เราสามารถ ลงแพไปทานอาหารในแพได้นะครับ สั่งอาหารที่แพ ทานได้ด้วย แล้วก็ล่องแพออกไปด้านนอก ไปดู ลำน้ำข้างใน ด้านล่างกันนะครับ นี่คือ คืนนี้เราจะนอนจุดที่เรานอนนี่มี โคมไฟอยู่ตรงข้างบน แล้วก็มีก๊อกน้ำ สำหรับล้าง ล้างมือล้างหน้า ส่วนห้องน้ำ จะอยู่ด้านบนครับ ห้องน้ำที่เห็นจะอยู่ด้านบน ด้านบนตรงโน้นเลย ครับ เดี๋ยว ไปถ่ายรูปกันก่อนครับ มีเด็กน้อย น่าจะตัวเล็กกว่าพอดี น่าจะประมาณห้าขวบ จำม่ำเชียว แค่นี้ก่อนนะครับ จุดที่เรากางเต็นท์ จะอยู่โซน ตรงนู้นนะครับ แล้วเราก็ ขับรถลงมาตรงนี้ หรือจะเดินลงมาก็ได้นะครับ เอามาจอดที่ไว้ ลานจอดรถตรงนี้ จุดตรงนี้แล้วห้ามนำรถเข้าครับ จะเป็นเขาเรียกว่าลานจอดฮอ อีกจุดหนึ่งสำหรับที่ให้นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูป จริงแล้วสามารถตรงเนี้ย สามารถกางเต็นท์ได้อีก สามสิบ เต็นท์ได้ แต่เขา สงวนพื้นที่ไว้สำหรับเป็นลานจอดฮอ บรรยากาศดีมากเลยครับ แก่งก้อ อุทยานแห่งชาติแม่ปิง เป็นหนึ่งหน่วยอุทยาน ของอุทยานแห่งชาติแม่ปิงครับ มีเรือนแพ ไว้สำหรับรองรับ นักท่องเที่ยว เสียงเรือดังมาก เป็นเรือนนอนแล้วก็เป็นร้านอาหารด้วยนะครับ แพลุงดอกป้าเหรียญหรือแพพี่สร้อย บนแพมี อาหารขนมขายด้วยครับ สอบถามหน่อยครับ ถ้าจะมาพักที่เนี่ยต้องจองยังไง ติดต่อยังไง
ถ้าเป็นหลังเนี้ยสามพันห้าถ้าเป็นหลังเล็กโน้นสองพันห้าจ้ะ
รับได้กี่คน
อันนี้รับได้ยี่สิบห้าคนหลังโน้นได้สิบห้าคนจ้ะ
หลังนี้รองรับได้สิบห้าคนนะครับ มีชุดห้องนอนที่นอนรับได้สิบห้าที่นที่นอนเลยใช่ไหมครับ
ที่มันมันมีเสริม
มีเสริมสามารถนอนข้างนอกได้
นอนได้ครับ
อาหารน้ำดื่มเครื่องดื่มขนมพร้อมเลยครับ ไม่ต้องกลัวอด
พี่ถ่ายเมนูไปด้วยก็ได้ค่ะ
ถ่ายเมนู อ่าก็ก็ดีครับ แพลุงดอกป้าเหรียญ ตอนตอนนี้เรามาอีกแพหนึ่งนะครับ ชื่อว่าแพแอลยัน อ่ะยี่สิบคน
ถ้าสิบห้าคนลำนี้เลยค่ะห้าพัน
ลำนี้ห้าพัน
ใช่ค่ะ
แพลำนี้ได้สิบห้าคนห้าพันบาท มีสองห้องนอนครับ มีปิ้งย่างให้ด้วย ถาด เหมือนกับแพเทค สองห้องนอนครับ มีพัดลมให้ครับ มีห้องน้ำ อ้าว มีเครื่องซักผ้าให้ด้วยเหรอ ดีจังเลยอ่ะ น่าจะไม่ใช่หรอกมั้ง มีชุดห้องครัว เตาแก๊ส แล้วก็ลงเล่นน้ำได้ด้วยครับ อ้อ เรายังไม่ได้ดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำ โอเคเลยครับ ชักโครก คือมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วย ครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นอย่างดีเลยครับ น่าจะเป็นพี่เจ้าของแพ สวัสดีครับ โอเคนะครับ ได้ข้อมูลกันแล้ว
แพที่อยู่ในอุทยานแห่งชาติแม่ปิง หน่วยแก่งก้อ เป็นแพของเอกชน ให้บริการนักท่องเที่ยวที่ต้องการจะเดินทางเข้ามาพัก และล่องแพ สามารถใช้บริการได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นให้ไว้นะครับ
ตรงนี้คือจุดที่เรียกว่าน้ำตกก้อหลวงครับ น้ำมีความลึก แปด เมตร น้ำหนาวไหม เย็นไหมน้ำ
ก็ไม่ได้ยินว่าเท่าไหร่ก็คืออยากเล่นเลย